แม่ครัว
สวัสดีค่ะ
จัดไปเอาสวัสดีครับ จัดเมนูเด็ดให้แล้ว
ทอดน่องไก่จ้า
โอ้เบิ่งนี่ อื้อหือ
ต้มปลาเสร็จแล้วนะ
ต้มปลาก็มี
จ้า
โอ้ยอ
ต้มปลาเสร็จแล้ว อันนี้ทอดน่องไก่
ทอดน่องไก่ต้มปลา มีไอ คนถามมาว่า ไออาหารนี่ไผจัดให้
ไอเจ้าของบ้าน
ครับเถ้าแก่นะครับเจ้าของบ้านนะครับ จัดแบบนี้เกือบทุกวัน ทุกวันแหละไม่ใช่เกือบนะครับ ทุกวัน เมนูนะครับ เลิกงานก็มีอีก <laughs> ทุกวันนะครับ อาหารของพวกเรานะทีมงานเราก็ พออยู่พอกินนะครับ พออยู่พอกิน
พอได้อยู่ได้กินเจ้าของบ้านเพิ่น
เนาะเพิ่น
ไอ สงสารเมตตาเพิ่นซื้อให้กิน
ทำบ้านเพิ่นก็ หาอยู่หากินให้กับพวกเรานะครับนี่ที่ support เราอย่างดีเลยนี่เบิ่งผมพามาดูต้มปลา มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย นี่ครับ โอ้ย ต้มปลา ดูครับ คนแรงเดี๋ยวมันแตก เนี่ยเมนูเที่ยงวันนี้นี่ครับ ของแท้นะครับปลานิลตัวใหญ่ๆ แล้วก็ผักสะเดา แล้วก็น้ำพริกนี่ เอาแม่ กับข้าวเอาแม่ตัวนี้หน่อย อ๋อมะม่วงมะม่วงเมื่อวานนี้ นี่แหละครับคือ อาหารของพวกเราแต่ละวันนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ เพราะว่าเจ้าของบ้านเขาก็จัดให้อย่างดีนะครับ แล้วก็ จะมีแม่ครัวประจำทีมงานเด้ นี่มีทีมงาน ทำกับข้าว จัดแจงทุกอย่าง นี่ครับ เครื่องดงเครื่องดื่ม กาแฟนะครับ มีพร้อม เอาง่ายๆนะครับ กินอยู่โอเค ทำงานก็สบายนะครับ เอง นี่อัปเดตงานเลย ก่อนพัก เสร็จแล้วแผงนี้แผงหน้า อีกแผงนี้ นี่ครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว อีกวันสองวันก็เสร็จแล้ว ฉาบแล้วก็ ปูกระเบื้อง เพราะว่าต้องรอด้านข้างนี่แห้งดีๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาคือ ค่อยขึ้นสีเนาะให้ปูนมันขาวแบบดีๆก่อนนะครับ เพราะว่าถ้า ขึ้นแบบ ไอ้นี่ มันจะเป็นเชื้อลงเชื้อราเนี่ย กินข้าวแล้วนะแม่ครัวเอิญเลย แผนกทำก็ทำไปแผนกแม่ครัวก็จัดแจงไปครับ ดูแม่ครัวจัดแจงกับข้าวก่อน ปูก่อนเตรียมปูก่อน สถานที่กินข้าวได้นี่ ปูนะครับ
เจ้าของบ้านเพิ่นซื้อให้กินเพิ่นสงสารเมตตา ทำบ้านให้เพิ่น
นะ
ใช่ถั่วใหญ่เฮาหวะ
ขึ้นไป มีแต่จานบ่
เนาะ
โอ้เดี๋ยวคนไปเบิ่งคือจัง เด็ด
นี่อาจจะเอานี่
ใช่ เดี๋ยวมันจะไม่ไหม้
ไม่
เราขอ
ของที่เงื่อนว่ะ
ขอแบบไม่ไหม้ เตาห้องแบบกลางแดดเลยเนาะ outdoor เลยเนาะ
เตาก็เตายก
<laughs> ร้อน ร้อนไม่ใช่ร้อนแต่ไฟนั้นร้อนร้อนแดดด้วย
ร้อนก็ซื้อยาง
<laughs> นี่ครับดูโล่ง แดดดูดิ เห็นนะชิวๆสบายๆนะทีมงานพวกเรา เตากลางทุ่งกันเลยทีเดียว โอ้ โหน้ำมันแตก น้ำมัน ได้ที่แล้วสักหน่อยโอเคแล้ว อัปเดตไปประมาณนี้แล้วนะครับว่าวันนี้มีเมนูอะไรเมนูที่นำเสนอก็จะเป็น ต้มปลา แล้วก็ ทอดน่องไก่นะครับแล้วก็มีน้ำพริกมีผักนะ ประปรายนะผสมปนเปกันไปนะครับก็ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจนะครับเดี๋ยว จะจัดแจงกินข้าวกินปลากันก่อนเด้อนะครับทุกท่านมากินข้าวด้วยกันนะ <laughs> ทอดไก่ให้ ท่านผู้ชมดู ทางนู้นก็ตักปลา ตักต้มปลาโอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ฮะขอบคุณครับ